มาอย่างก็บอกแน่
มาพี่ เอากระเทยเท่า
โอ้
คนนี้ไป เก็บเอาไว้เลี้ยหมักไข่สา
อ่าอ่า
อย่าถือว่าเท่า บ่เจียมใจ ดูดไปก็กระเทยนี่ละนะ อย่างน้อยค่าเหล้าค่ายา
เออ
ก็บ่ต้องไปวิ่งหา อยากกินสุราให้มาหากระเทยเท่า
อันสิทุ่มใส่ปีพ่อสอไม่นี่บ่
โอ้ยบ่ว่าแล้วทุ่มสุดๆให้ ไปเลย
เป็นได
นี่บอเขาว่าแมงมุมขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดจิ้วจิ้ว
งุ่มไว้งุ่มไว้งุ่มไว้รักษาไว้
โอ้ ย แขนเป็นแขนขาเป็นขาจ้อยเป็น
เออ
<laughs> มันใหญ่คักใหญ่เนี่ยแต่ทางปากผู้ขาตะเทียสิบ่โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไม่หยังน้อบ้านี่
บ่ว่าแล้วหน่อยก็สิอืมอืมพูดแล้ว
เอามันได้ลบปะนั่นยุติคุณ
เอามันใหญ่เนาะคือปาดหุ่นเป็นหุ่นซื้อหยังละลา
โอ้ เออ บอกเล่า
ชื่อโด้งครับ
โอ้ซื้อโด
นาน
ธรรมดาลาเอ้ยอากาศมันเย็นมันบโดเนี่ยมันต้อง
เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดงครับไอ้โดง
โอ้ไอโดงจี
เออ
ปาดซื้อมาเป็นตลอดแต่สูให้เบื้องหน้าคักๆนะถอไอ
เอา
กงโดง
โดงซื่อๆบ่มีกงโดง
ว่าจากเราค่อยเติมไปสั้นละเนาะเฮ้อ
เขาอยากอายผู้สาว
เอาสิไปอายเฮ็ดหยังเนาะเขามีรอเขาก็ต้องอวดให้เขาเจ้าเบิ้งสันตัว
เอาเสื้อใจได้ครับผมรับรอง
รอแท่บ่
ว่าตลากมาถือตัวแท้เด้อสัน
แมนบ่เนาะกันถ้าเขามาผิดตัวเฮ็ดจังไดล่ะดีด
เอาเปิดเปิดแล้วมึง ผิดบ่นั่นเปิดออกแล้วเป็นได
ปาด มารอคักรอเนี่ยแต่รอปานนี้กินได้ฮอดขี่พุ่นแล้ว
นาน จะแม่นบ่เหลือกคักเนาะ
บ่ธรรมดาบ่ธรรมดาสนี่น้อยสนี่เท่าเห็นแล้วเด้าดินเด้าหญ้าน้ำทวนทวนบ่ได้รุ่นนี่
อ่อนซ่อนความรอ
อ่อนซ่อนความรอลาไอ้โดงไม่หอมแก้มจะเข้าเนี่ย
อ๋อสิหอมผุดตีเดียวนี่
เอาหอมซื้อๆดอกบ่เอาลิ้นดันดอก
น้อยเดียวเด้อ
เออน้อยเดียวกับน้อยเดียวเนาะเฮ้อมา
น้อยเดียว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 น้อย
มึงจะจือ
ไม่หยังล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นหยังล่ะ
หนวดเราแทง
ย่ามได้สิโกนละคุณอนวดกับเข้าเนาะมาโพแท้
ห้าขวบคนเอ้ยถือจวงไปจังสันเลยบ่ยินสุภาษิตเขาบอกจักเทียตี
สุภาษิตหยัง
เอากุหลาบสวยย่อมมีหนามกระเทยงามย่อมมีหนวด
แม่นหลีติ
จวงเง่าปะนี่ยางไปใส่เขากับเบอเอิญผู้ใส่จักเทียเขาเอิญตาอัสซอร์
เอาเอาเอาจังสี่ซะพอลุงเว้ากันตรงๆเนาะพอลุงมาเว้ากันสักก่อน
อ่ะเดี๋ยว
แม่แม่หยังล่ะ
ผู้ใดพอลุง
กะเจ้าละพอลุง
ห้าขวบคนเอ้ยมาสั่งบ่จากจวงปากไว้แต่แตกย่ำหนาวเถอะเนาะ
เอาแม่หยังบัด
เบื้องในปัญญาการแต่งเนี่ยแต่งตัวเขาออกสิเป็นกุลสตรี
ดี
เอิญไม่
เอิ้นหยังไม่เอิ้นพอลุง
เขามีสื่ออยู่
ซื้อว่า
ลุย
ปะ แม่นหยังอะนะ
ลุย
ซื้อตี
เอออีแม่ตั้งให้ซื้อลุยซื้อนี่ล่ะ
เอาเอาเต็มเต็มด้วย
ซื้อเต็มเต็มกะยิ่งลุย
พี่น้องผู้ใด
พี่น้องยิ่งลัก
ยิ่งลักใด
เอายิ่งลักยิ่งขโมยนี่ล่ะ
โอ้ผู้จะเป็นดังคักนอซื้อนี่
โอ้จักดังบ่ดังเจ้าว่าผู้นำประเทศมันผู้ยิ่งหรือผู้ไส้สมือนี่เอา
ท่านนายกรัฐมนตรีหญิงคนแรกของไทย
นั่นแล้วนายกผู้ไส้ก็มีแล้ว
แมน
ปัจจุบันนี้นายกผู้ยิ่งก็มีแล้ว
ถูกต้อง
อีกจังหน่อยข่อยสิพักดันให้มีนายกกระเทย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
มีนโยบายที่ดีคือเพิ่นบอเป็นนายก
ว้ายนโยบายของข่อยมันต้องเลิศเล่อเปิดเสืออยู่แล้ว
เอานโยบายที่ดีที่สุดว่ามา
เอาเจ้าเคยเห็นจักเทียบ่บัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรค
ผมกะใส่พี่น้องกะใส่กันบัตรทอง
บัดนี้ข่อยสิเปลี่ยนใหม่
ไม่ยังบัตรทองเจ้า
จากบัตรทองสามสิบบาทรักษาทุกโรคเป็นบัตรทองสามสิบบาทพาติทุกโรงพยาบาล
เออ
นโยบายข่อยมันต้องเลิศเล่อเปิดเสืออยู่แล้วฮะ
เดี๋ยว เอาใจผู้ใดบ่นี่นโยบาย
เอาหมอสำหรับกระเทยน้อยกระเทยใหญ่ที่อยากสิมีของเป็นของเจ้าของ
โอ้ บ่เขา
ก็ต้องไปใช้บริการผู้อื่น
เออพาได้
นโยบายที่สอง
ว่าไป
เรียนดีแต่ยากจนแต่ถ้ามาอยู่กับกระเทยจ่ายไปเลยค่าแรงขั้นต่ำวันละสามร้อยบาท
เออเฮ็ดจังไหน สามร้อยบาทแท้เด้อ
เอาตาใจนโยบายของข่อยมันต้องเลิศเลิศเปิดสือ
ไปอยู่น้ำเหล้าดง
เอาใจกระเทยโดด
ซอยเริ่มสิจอยลงจอยลงแล้ว
เจ้าจะสมทวงมันเต่าหาจะมาบ่ายมันเดี๋ยวมันสิบุ่ม
กับโปงขักโปงเหนีย
<laughs> มันปีลาไอ้ดง
ไปอยู่น้ำเหล้า
อยู่กับพ่อลุยลา
เจอจังจังเจอจังจังเจอจะจะ
จากได้
เจอจะจะเจอจะจะเจอจังจังหลอกให้เสริมดังและยังจะให้พา
ผู้ใดผู้ใด
พูดมาแล้ว
คนอะไรหลอกได้หลอกดีหลอกให้พังและยังจะให้เสริมดั
ไปไปอายพี่น้องเพื่อนไปไปไป
ง
ไหลลง
เร็วเร็วอายอายพี่โอ้ย
โอ้ยเหือ
โอ้ย มามาขึ้นทางไหนลงทางนั้นสนะมา
คืนทั้งไหนลงทั้งนั้นลงทั้งปุ่นเดี๋ยวนี้ดิ
ลาลามาเอาลงจากบาทแน่น่ะนะเร็วโอ้ย
ขายหน้าขายตาพวก
เอาดึงไว้ดึงไว้โดโดโดบ่ท่านแล้ว
บ่ท่านซ้ำ
บ่ท่านแล้วไปละสิคิดว่าเจ้าของเป็นนางงามเฮ้ยได้บัว
โอ้ย ชมเอ่ยชมงามอลามเท
ไป
เลเป็นวง
โอ้ยเนาะอันอัน ปา
โอ้มื่อนี้เบรกมันดี
เอาหนึ่งสองสามยูเทิร์นปิ้ว
ฮะ เลิศค่ะ
โอ้โอ้โอ้ เราละมันให้พ่อ
อ้าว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 
จะโอ้ยน้อง
ปา ด
กูมาของแปลกอะมี
เพื่อบาทเนี่ย
เอ๊ะมึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เอาตีบจะเข้าก้นดิด
เอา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 
หนีไก่ๆอีผู้ให้ เดี๋ยวผู้ให้สิมาเปลี่ยนผู้ดีคือกู
อีนี่แหม
ขอบคุณค่ะ ไอ้มาเหมือนสุขูสุขคนมันจังว่ากินเปลือบกัน
มามามา
โอ้ยมันมีเลขเลยมีแต่ขี่กากอยู่นี่
เฝ้าไปทั่วทีบทั่วแดน
จ้าโอ้ยหมาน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  ขอบคุณขอบคุณพี่น้อง
เอาผู้นั้นคือได้ซ่อใหญ่แท้
มาที่มึงไปยืนหาสแตกยังก็หันอิบมึง
มาเร็วมาเร็ว อ่ะเร็วๆก็นี่โอ้ยบ่คิดว่าสิอยากอายพี่น้องเพิ่นติหนน่ะ
โอ้ยที่แรกออกมาก็ว่าสิอยากอายอยู่หันละ
เอาคือบ่อาย
ออกมาแล้วจักว่าหลายโพดจักว่าไผเป็นไผแน่ว่าสิเรียกอายไผกูเลยเศร้าอายสยามซ้ำ
เลือกอายจักสี่หาคนบ่ได้ติคุณ
สิไปเรียกอายจังไหนผู้เพิ่นว่าอายเพิ่นก็ได้เปรียบกันทอดตัวเนาะ
เรียกไอ้เจ้าคนนี่เพิ่นเพิ่นนั่งเพิ่นสิหัก
เพิ่นเมาดากเหลียว
เออ
โอ้ย
ก็หาที่กินเรา
แม่นอีหลีติคุณแม่ เมาดากนางอีหลีติ
เออ
ผู้ละคนว่าโอ้กูกินข้าวบ่แซ่บพะนะ
ผู้หลับ
เออ
จะว่าจะคุณแม่ถอยแต่ข่อยแต่แท้ข่อยก็กินข้าวบ่แซ่บเห็นของเจ้าของ
ว่าคอยไปดักซะนะ
เอาไปใส่ดีเธอเปล่าไป
จะเฝ้าไปสิไปใช้นั่น
เอาคอยขี้เดียดดาก
เห็นดอกไม้ละแล่นอาญาอาญา ปาดทู
แม่ยังมาทวง
ปฐมบันเทิงศิลป์ไลท์โชว์ตัวนี้
เอาขึ้นมาทวงพี่ขึ้นมาทวงพี่
ช่วงพ้นสายตากูบ่ตอมมันเห็นหน่อย กูอยากเห็นเบิดเวทีเนี่ยมันงามปานไหนจะได้จักไฟเหลี่ยมยบยบยบยาบเห็นไหม
มันมีเหรียญสไน
ปาดโทษอีหยังล่ะสีแหล่ๆนี่โอ้ไลท์โชว์ตัวนี้ไลท์โชว์มันเป็นไฟตัวนี้แม่
เออไฟเห็นตัว
โอ้ยอยากกินแกงไข่ผำหายเนาะ
เอาสเตียกับไปไฟฉีดซอดปากมึงแล้ว
ห้าสิบห้าปีที่อยู่กับพี่กับน้อง
แมน
ปฐมเฮานี่ตั้งมาห้าสิบห้าปีแล้ว
ถูกต้องแล้ว
อืม นี่
ไม่หยังอ่ะ
อาสยาม คือค่ายที่เฮาสังกัด
แมนแล้ว
นี่ สบายดีทีวีคือกัน
เออ
อยู่คู่กันมา ให้การสนับสนุนของเฮามา
หลายปี
มวนซืนโฮเซลแน่นอน
คืนมาพี่ขันจิท่วงขอยจะกายดากแท่นบะดิ
ขึ้นไปพ้นเตะ
เออ
จบข่าวสันสนีนาคพงษ์อ่าน
ป้า พิษณุนินกัดดิ
พิษณุเนียนกัดไปภาคสเก็ตข่าวมาไม่ได้
โอ้
Okay. Yeah.
ห่วย
เอา เพิ่นบ่มาแต่ว่าเพิ่นส่งดนตรีมา
ว่า โอ้พันได้ยินพันเล่ทรงดนตรีมาว่าสันทอ นี่แหม่
แม่นหยังอีก
ห่วย พานี่รู้สึกว่าสิยับจักร้อยได้นี่แต่ว่าซักแล้วยับเติบอยู่
กูสร้างมากวางใส่กูคักกวางใส่กูแน่แท้
มึงตบด่ากูอย่างอีลุย
เอาบ่ตบจังไดเสือเบิ่งกันน่ะด่าโคตรพ่อโคตรแม่ยังมาดำคักดำแน่แท้เอาเอาเอา
เอาบ้านพ่อบ้านแม่มึงเคยพาสื่อขี้มท่าดากติ มันกะสีขาวแต่หนาหมองกูท่าขี้มผิดตัว
ตี
สีแลสีดำกะสร้างมันเป็นอย่างแปดปีมันก็ว่าแย่งแวนจักเทียตัวดากแม่
ใช้พิจารณากะคักเบิ่งกันน่ะแด้
เอออิน เอาซ่อมโลดซ่อมโลด
ปาดแด้
เป็นอย่างเธอ
มันตาตีเลยตัวคือบ่บิดไปบ่มนี่
เว้าปานดากกูเป็นบักเขียบ
ไม่หยังสั่น
มันเบิ่นว่าตาตี
เขาเอิ้นหยัง
เขาเรียกว่าดากแตกลายงา
เอาดากแตกไล่มาจังไดเกิดได้ไงมาบ่เคยพอจักเทีย
เอาเดี๋ยวนี้กูกำลังอิ่มหมีพี่มั่นเวาซื้อกำลังอ้วน
ตี
ผิวหนังเลยขยายโตมันเลยแตกเลยแหง
ท่านบอก
ยับปึกไหล
ว่าจักกันเนาะเหือมือนี้หู้ว่าเป็นมืออีหยังเนี่ย
เอากะมือนี่กะคือมือนี่แหละกูว่าหัวเป็นมืออื่นไปได้ดอก
มันบ่แมนจังสันมื้อนี้เฮาอัดทายทำซี่ดีคนเบิงทั่วประเทศไทยการแต่งเนี่ยแต่งตัวนี่มันน่าเกลียดโพดไปเปลี่ยนไหมเดี๋ยวนี้ไป
ไผนาเกียรติ
เบิ่งแล้วเนาะเหือ
กูแต่งถูกต้องตามประเพณีและตาม ทัศนวิสัยกูนี่ล่ะ
เอาทัศนวิสัยบองไหนเอา
เอาอันนี้นาหยังนี่
หนาหนาว
ถูกต้องแล้วหนาหนาวต้องใส่ชุดให้มันเข้ากับหนาหนาว
สุดที่หยังนี่
ชุดอาบน้ำ
เอาพอเห็นเกี่ยวกันเลย
มันเป็นสิบ่เกี่ยว คันหนาหนาวมากกูบ่อยากอาบน้ำกูก็ใส่ชุดอาบน้ำแทน
โอ้
จนกว่าสิฮอดเดือนเมษากูจังสิถอดชุดนี้
ท่านหวา
บ่เปียงน้ำบ่เปียงสบู่
ตี
อาบน้ำซุมือ
ป้อป้ากันบ้าบ่อาบน้ำไปย่างบูหนองมาใส่บุญแหนเต็มงามขาอยู่พี่
มันบ่แม่นแหน
แม่นยัง
ขนคิ้วกู
ขนคิ้วยังไปอยู่ต่ำเถอะ
บ้านข้างไว้ก่อนชีฟ้าพุ่นขนคิ้ว
โอ้มันก็สูงโพดเนาะ เป็นไดแดเป็นไดแดผู้เบากู จะท่วงคักไหลมึงสิหักออกแล้ว
มารอโพดรอโพดแต่ไปคุบเลยจุดใส่มา
เอาบ่รอจังไดเดนเซอร์ว่องปฐมดาบสอคัดแล้วคัดอีกขันบ่รอขันบ่แม่นขันบ่เป็นผู้ชายแท้เพิ่นบ่เอามาเต้นเป็นเด็ดขาด
ตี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 กะย้อนคนมาเบิ่งหลายก็ดอดอกเนาะ
เอาบ่ว่าตาหลายบ่มันธรรมดาเด้นี่เด้
เป็นหยังเธอ
เป็นถึงผู้เบานักเรียน เรียนไปน้ำเต้นไปน้ำหารายได้เสริม
เป็นหนุ่มนักเรียนตีนี่
เออ
ปาดโทษ
จะไปใกล้มันละ
หนุ่มนักเรียนนั่งอ่านขีดเขียนแล้วกันอยู่ห้องไหน
เอา
เช่าห้องพักนอนกันอยู่ที่ใดบ้านพี่อยู่ใสให้บอกน้องสักนิด
ว้าย
วันอาทิตย์หรือว่าวันเสาร์เรามีคนหุงข้าวแล้วให้เจ้าหรือยัง
โอ้ย
น้องนี่เราก็พูดให้ฟังน้องนี่เราก็พูดให้ฟังจากไปเสียจังก็แต่พี่มีแฟนเลิกเรียนกลับมาน้องก็คอยหุงหาข้าวปลาแทนพี่เตรียมกลับละเอาไว้ดีๆเตรียมกลับละเอาไว้ดีๆกินพร้อมกับพี่จะได้มีแรงใจ
กูล่ะเนี่ย อายุ มึงสิมาแรงใจแรงดากอหย่างก็ยังว่าผู้บ่าวกูมึงบ่ท่านได้พ่อใจยุทธสันบ่สองเถี่ยวไปแห้งแล้ว
ฆ่าฉันให้ตายเสียยังดีกว่ามาทรมาน
ก็โอ๊ย โอ้ยอีเลดีกากะ กะเนี่ย บอกจักเทียแล้วกันออกด้านหน้าเวทีโทรศัพท์มามันเสียเวลาเวลาเห็นบ่บาดเนี่ย หุ้ยกูเลยสร้างอีหานี่ให้
ฮัลโหล บักหำบ่ลูก
เอาคือว่าจังสัน
เออเออเอออันนี้พ่อนะลูกเด้อพ่อพ่อพ่อ
เอา
เออปีใหม่พ่อพ่อได้กลับเด้อลูก เออพ่อพ่อสิกลับสงกรานต์ลูกพ่อสิกลับสงกรานต์บอกแม่มึงแน่
คือ
เออพ่อสิซื้อไปฝากดอกอยากได้หยังเกาะ ปืนกลกับรถโจกวะตี เออเออเออเดี๋ยวพ่อซื้อไปฝากเด้อลูกเด้อ
รถจก
บอกแม่มึงแน่ว่าพ่อเป็นห่วง
คือ
เออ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 เรียนตั้งใจเรียนนะลูกเด้อตั้งใจเรียนลูกสงกรานต์พ่อกันเอาจุ๊บจุ๊บ
มึงบอกก็ไปแด่
เอากูบอกกับลูกกูอีก
มึงคือเปลี่ยนเสียงไว้เถอะ
ว่าเปลี่ยนยังไงคันคันว่าเปลี่ยนเสียงเมียกูกับปานตัวเนาะ
เอาเมียกับลูกมึงบ่หูว่ามึงเป็นกระเทยสตินี่แม่
บ่หู
มึงตัวเมียมึงว่าจังใด
กูตัวว่ากูมาเป็นพระเอกหมอลำคณะปฐม
หาขวคนเอ้ยเฮ้ยมีลูกมีเมียไปแห้งก็ยังสิยังมาเป็นกระเทยคือบ่ตู่อยู่
มันบังคับจิตใจกันมาได้ดอกเสียว
โอ้ยจะไปซ่ามันล่ะไอ้ดงอีนั่นมันมีเมียแล้วล่ะ
โดงล่ะโดง
ไม่หยังเอา
อีลุย
เฮ้อ
เห็นผู้ชายละลอละเริ่มมูเริ่มพวกน้อยอีนี่
เอาบ่ว่าเลยเนาะกูพ่อก้อนก็ต้องเป็นของกูติล่ะ
สู้มือนี่คนละลอมันต้องพอกับคนรวยๆจังกูนี่แหม่
โอ้ยเบาป่านมึงลำมึงรวยคักเลยถอยอีอันนี้
เอาจากรวยมารวยแล้วคุ้ยบ้านตูกินน้ำเป๊ปซี่สุโต มาลาสิพาไปกินน้ำเป๊ปซี่น้ำคุ้ย
ปาดรวยคักรวยแน่จนคุ้ยกินน้ำเป๊ปซี่
ถูกต้อง
หลาดวงจะไปซ่ามันล่ะไปเบิ้งหนองค่ายบ้านเอี้ยล่ะเอ้ยสอบสิบก็สอบเลี้ยงกันไส้ไล่อยู่ใต้ตาราง
ภาษาสอบเขา
ไว้ก็สอบเหรียญบาทคุณเดียว
มึงมาให้ไว้ตายยังไต่ลางหัน
เอาเอาไว้แต่เจียเป็ดน้อย
โอ้
คันได้กินห้ามกินเข้าไปเลยจอยล้มจอยล้มไปสแตกเหรียญบาทแล้วอ้วนขึ้นอ้วนขึ้น
ที ลาดงภาษาเป็ดน้อยมันของกิบกิบไปเบิ้งฟาร์มห่านบ้านเอี้ยพีลามา
โอ๊ยปัญหาฟาร์มห่านจะซื้อกูก็เคยเห็นโพด
มันบ่เป็นห่านธรรมดา
ห่านจังใดเอา
กูซื้อเกิบทองคำให้มันใส่ มาไปใส่เกิบทองคำน้ำห่านล่ะ
ปาดรวยคักรวยเนี่ยจนห่านใส่เกิบทองคำ
จักรวยบ่รวยแล้วซื้อกระเทยเถ่าไปถิ่มมือได้กระเดได้กู
เสียใจเด้อกระเทยเถ่ารุ่นกูฟ้าผ้ากับบ่บุ่มเด้อ
เออ ลองเอามีดโต้บ้างนะอีหละ
กะสร้างดอกจะไปซ่ามันเถอะล่ะไปเบิ้งหมาบ้านเจ้ล่ะเอ้ยสิบก็โตยิ่งเขียวออกนี่เขียวเลี้ยงเออเฮอ
มึงใส่แขวท้องให้มันตี
มันกินขี้ กูสร้างว่ะ
อันกินขี่กันยังมากวดมาอ่างอยู่เนาะ
มึงฝากตะอวดตะอ่างมิไตราคาคุย
ไผคุย
มึงแล้ว
กรุณาเบิ่งของจริงนะเธอ
แม่ปาดอีมึง
มันหยัง
มึงท่านได้พาขี่กระตอดออกยุติ
มันบ่แม่นนิ้วก้อย
แม่นหยังสัน
นิ้วซี่กูไปแม่ โคโมอยู่มึงตาบ่มื่นติ
แม่นอีหยังโคโมอยู่นี่
เอาบ้านมึงเห็นหูหนูว่าเกิดอยู่นี่ติ อันนี้เขาเอิ้นว่าแหวนเพชรแหวนเพชรแหวนเพชร
โอ้แหวนเพชร
เออ
ปาดมันโคตรพ่อโคตรแม่เพชรบนตัวเด้
นี่เขาเอิ้นโคตรเงาเล่ากอสักกะลาดเพชรอยู่ในมือกูนี่
อ่ะมันของแท้หรือของปลอมกูหาเบิ่งก็ได้
จ้าเบิ่งไก่
อ่ะเป็นหยัง
แหวนเพชรกูถือแสงไฟบ่ได้
อ่ะมันเป็นหยังคือบ่ได้
มันเหลี่ยมตามันเป็นปากกายเข่าตาไผตาบอดผู้นั้น
ปะนั่นตี
เอากูบอกด้วยความหวังดีเห็นเป็นเซี่ยวกันนี่จังกล้าบอก
โอ้อนุภาพมันไล่เลี้ยง
อนุภาพไล่แรงมาก
ไล่เลี้ยงสำไหนนอ
เป้าที่หาว่าคุย
ว่าไปเลยเซียว
เมื่อวานไปไต่กบไม่ได้ใส่ฮอตตะเกียง
เอาเฮ็ดจังใด
เอาแหวนเพชรนี่แหล้วไปแง่งใส่อีเกิงนี่แหล้ว
ไต่กบด้วยแหวนเพชร
เอาเศรษฐีเนาะเสียหยังกับว่านาเกียรติเด้
เออบ่ว่ากันบ่ว่า
เอาแหวนเพชรไปแง่งอีเกิงไงๆมันอีเกิงไงมาใส่แหวนเพชรกูนี่เป็นปากกายป้าเขาหมื่นๆนี่แกงจางปาง
ป่านย่ำกังเว้น
ปานกังเว้นกันยังวะ
ปา
ไอ้ว่ากบหมอบยกแกไดกูกะเหลียวเห็นปึ๊ด
ปะนั่นน่ะ
ลังโตเข้าไปอยู่ในหูนอนอยู่ใต้กระปูปันไหน แสงเพชรกูยังแย่งไปกับกบนอนกอจออยู่กับมี
โอ้ปัดเอ็กซเรย์บุรตี
ปานเอ็กซเรย์ได้กันยังวะ
โถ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 
กูก็สนุกจับแล้วกูก็จับเอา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  อันไหนเป็นเขียดอีโมกูดีดทิมปิ้ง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 เอาแต่กบล้วนๆโตน้อยบ่เอา
เกียดนี่บ่เจียวเลย มันแหย่
เออ
อืม
ได้สิบสองของ
โอ้ปาดได้หลายตัวนี่
กับสามคุ
โอ้
กับอีกสองโต
เนี่ยสองตัวคือปัญญาใช้ของให้มันเลี้ยวโลด
มันเต็ม
ญาติมันเหยียบกันตาย
อืม มาหอดเฮี้ยนสามนาทีเกี่ยงตับ
เอาขายดีปะนั่นน่ะ
เอากบหน้า คนกินดี
โอ้ มันบ่ข้าวคือกบเลี้ยงเนาะโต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 
เออ ได้สองหมื่นเศษ
ขายกบซื่อๆ
ราคากบดีขนาดว่า
โอ้
เมื่อคืนนี่กูยามไปอีก
รอบสอง
ไปหอดกลางงานหน้ากูกระยกแหวนเพชรกูปุ๊บ
เออ
มีดสิริปันในสิน
โอ้ยยุกไก่ปะไดมันก็ตุลูดใส่เสยหน่อย
พอตุลุดจังไหนฝนสิตกป้าขึ้นป้ามั่วอีเกิ่งมันบ่ไง
ไอ้ช่วงนี้มันยังลิ้นแหน่อยู่
กะจังว่ามันลิ้นวังหันล่ะ
โอ้เฝ้าเลยเมียบ้านเสยๆบ่
สิเมียจะได้กูมีกอกสองอยู่
แม่หยังกอกสอง
เอากระตากูฝังเพชรนี่ อืม
โอ้เกือบเฝ้าตัวสนะ
กูกะใส่ตากูเป็นประโยชน์กูยังสิละกูเห็นจังสีใส่กบ
เฮ็ดจังไหนละ มาคือแต่อี
คือหยัง
เพื่อกระสือสิออกกินขี่ม้าแหงอะ
ดูถูกเซียว
<laughs> ว่าไป
ป้าเขามันเมื่อนี่แกล้งจ้างปังคือเก่า
โอ้ปาดอเวียนเพชรใต้
จักกบจักแมงเมานี่ย่านกูทันทั่วๆกันยังมี
โอ้ยมันยันมึงจับกิน
เออเอากบสองตัวหนึ่งกำลังโค้มคนเห็นกูสั้นมาทันนี้จะ
มันญาติมึงกินดิบข้าหัน
มันเป็นย่านมันกำลังเสื่องกัน
ไปคัดจังหวะมันที่ดี
กูกะสนุกจับได้บัดนี่ตัวใหญ่ก้อนเก่าสำอีนี่
เออ โอ้
แต่แม่นน้องนั่นมันกบเถ่าหือใดบัว
เออกบเข่า
กูกะจับเอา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  ได้หกสิบสองของ
ป้าก็ไปไหนก็เบื่อบ้านเนี่ย
กับแปดของ
เนี่ยหกสิบสองกับแปดของมันก็บตุลูดหากันโลดสันเอา
ตูรูดจังไหนหกสิบสองของนะมันของน้อย
ตี
ไอ้แปดของนึงเป็นของโบราณของทอพี่
โอ้ของใหญ่
มันคนละเบอร์
โอ้สันหวา
เออ
บ่หูเนาะเหรอ
กลับมอดเงี้ยนถอกออกไม่ได้ขี่ขั้นคา
อีมึงเอ้ยแม่นหรือมึงหลับตาจับเนาะอันนี้นี่นี่เป็นจะเป็นมึง
ตากูพอดีโอ้โอ้
สิผ้าไอ้โดงกูไปกินครัวขี่ขันขากกูตัวนี้มา
ไม่สมุนไพรแก้โรคเอดส์กินไว้เถอะนะ
ไอ้ยับไปซ่ามันต่อลาอีแด่มันราคากูจะซื้อมาหาเจลุยลาเอ้ยอยากได้อีหยังสิหาให้เมื่อถูกสิ่งถูกอย่างล่ะไอ้ดง
เอาจังสี่ซะ
เอาจังไดเอา
ในฐานะที่เฮาเป็นเซียวกัน
อือหือ
ปีนี้เขาเอิ้นว่าปีปองดองแห่งชาติ
ปองดอง
กระเทยเฮายังมาผิดกันย้อนผู้ชายเถอะ
เอาเช็ดจังไหนสนะ
ผู้ชายหามือไหนก็ได้
บอ
เฮามาหักกันเถอะเซียวหัก
เฮ็ดแบบใด
แบ่งกันสิสิคะ
โอ้บ่มีปัญหาในฐานะกูกับมึงเป็นเซี่ยวกันกูพ่อก่อนใดกูสิเป็นคนแบ่ง
เออ เออ แบ่งจังไหน
มีดปาดครัวออกมา
ว่าว่าว่าบ่บ่ได้บ่ได้บ่ได้จะไปปาดจังสัน
ปาดจังใด
ปัดปาดนี่มันได้ตาคนละหน่วย
โอ้มันพิการ
มันผสมประกอบ
บ่
ให้กูปาด
เฮ็ดจังใด
มึงพอก้อนก่อยมึงก่อน
อืม
ปาดแอวนี่พวดมานี่มึงพอก้อนเอาทอนหัวทอนไตกูขอรับผิดชอบ
เอามันคือสิกินเปียกกูแท้คันกูเอาส่วนหัวให้กูปาดเองซะ
เปรียบใส่ ปาดแบบไหนอีก
กูก็สิปาดจังสิละปาดแล้วก็ย้วยมาเพีย
ไม่ นั่นแล้วนั่นแล้วสงครามโลกครั้งที่สามมันเกิดยุบมองนี้แล้ว
กูอยากกินยำไส้ตัน
หากบินได้ดังนก
กูอยากกินใส่สุด
ฉันจะบินไป
เดี๋ยวสิมาแย่งผู้บ่าวเฮาเอา
โอ้
ตกที่
ไปเสี่ยง
ยสงสัย
บ้านเธ
ซะก่อน
ละไปรีก้อนช่วงนี้นกหลายโพด
อ น
มาจะใส่เนาะนก
กจ้า เสียงร้องมาเจ้าคงสุขใจ รู้หรือเปล่าข้าเหงาเพียงใด เปรียบดังพี่กับเป็นขอนไม้ ล่องลอยไปบน แม่ง
ปาดอีหามึงเบิ่งดีๆ
ไม่หยัง
แห้งอีมนสิมาเซินกินหมาเนา
อุ้ยตายโอ้ยตายตายตายโอ้ยตายแล้วตายแล้วตายแล้วอีลุย
ว้ายแรงแรงแรง เออ
นับแต่มึงเป็นต้นไปกูสิน้ำก้นบ่น้ำก้นมึงอีกจักเสีย
เอาไปหยังคือสิมาน้ำก้นกู
กูน้ำมึงย่ำไหนกูรอดล้มรอดตายย่ำนั่น
เอาคือว่าจังสัน
เดี๋ยวนี้แห้งเข้าใจว่ามึงเหม็นหมาเน่านี่เดี๋ยวนี้
เอาแต่มันมาอีกแล้วแลนเสียวเสียวแลนแลน แลนแลนแลนหันหัน
หยุด หยุด
แลน
หยุด หยุด
ตายแล้วมูกูบัดเนี่ย
โอ้เย่ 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 มีใครอยู่นั่นหรือเปล่า
ที่มาส่งไปสนี่บ่
ได้ยินตอบหน่อย ของแปลก
เฮ็ดไดอีกบัดเนี่ย เออ ขอเลขคักคัก
อืม อืม โอ้มาแล้ว
ตัวใดล่ะ
ศูนย์สองมาอีกครั้ง
แมนบ่น้อไอ้ที่เจ้าเห็นศูนย์มันบ่แมนศูนย์ใด
โอ้ หนึ่งก็เด่น
มันควรสิแมนใครไปจังซั่น
อย่าปาก ไปไปแล้วไปแล้วไปแล้วอย่าปากไปแล้วอย่า อย่าจะเว้าเสียงดัง
เป็นหยัง
มันสิได้ยินมันสิซับหน้าผากกู
เอามันคือภาษาเบื้องสันน่ะ
เอาซับจังไหนมาไปเห็นกูเดียวหันน่ะ
มันคือบ่เห็น
กูสิเว่าให้ฟังอีพออีเมตัวเว่าว่าแต่น้อยๆนั่น
เออ
คันไปพ่อสัตว์ประหลาดตัวใหญ่ๆให้มึงกันหายใจเรายืนซื่อๆมันสิบ่เห็นเฮา
โอ้คันกั้นใจมันสิบ่เห็นเฮา
กูกั้นใจปุ๊บกูเห็นสิมันบ่เห็นกูเดียววังหัน
โอ้คันกั้นใจบ่เห็นโลดติ
บ่เห็นโลดแล้ว
กูกั้นใจบ่ก็นะอึ๊บ
อ้าวมันไปใส่ระวังหันเห็นตากระเป๋าเงินกูจกเอาเงินกันนะโอ้ ลุยลุยลุย อีลุย
ผู้
โอ้ยโอ้ยนี่ ไม่ได้บอกกับกูจะกั้นใจแม่
ว่ากระจักกันเนาะเออ
กูว่ามันสัตว์ประหลาด
จักแล้ว
คือจังสี่ขันไปในดงในป่าเออเกิดเหตุอัตคัดขึ้นมาจังสี่เนาะ
จังได เออ
ให้มึงกั้นใจไว้กันพ่อสัตว์ต่างๆนั่น
บ่
มันสิบ่เห็นเฮามันคิดว่าเฮาเป็นขอนไม้มันสิบ่มากัดมาแตะมาต้องบ่เห็นเฮาเลย
บ่เห็นเลย
แต่เฮาเห็นมันอยู่เด้
ตี
อืมจังสมมติมึงไปพ่อหมีอยู่ในป่าจังสี่
ตัวใหญ่ๆอ่ะ
หมีตัวใหญ่ๆมันขาคนใดดิหมีนั่น
เออพอวานแล้ว
ฝ่ามือตบกกหูสมองฟงพักๆกว่านี้
พูดแล้ว
เออขันมันยางจังจะจังจะมามึงยืนกั้นใจแล้วอยู่ถึงสิ
อืม
แล้วหมีสิบ่เห็นมึง
บ่
แต่มึงเห็นหมี
ว่าจักว่าจักไหนบุอธิบายให้กูฟังไหมเนี่ยถั่วเหือ
เอามึงกั้นใจยืนซื่อๆหมีตัวนั้นยังไม่ใกล้ๆมันสิบ่เห็นมึง
เออ
แต่มึงน่ะเห็นหมี
เอาสมมติว่ากูไม่อยากเห็นหมีเด้
เอามึงกะลี่ที่ล่ะ
ลี่อีหยัง
ลี่หาง
ลี่หางแบบใด
เอามึงมีหางอยู่บ่แม่นติ
มีอยู่
มึงกะลี่หางปั๊บ แล้วมึงก็จะบ่เห็นหมี
เออ เออเดี๋ยวกูสิพยายามล้าง
โอ้ยภาคไอ้เฮ้อ มึงแปลกลับแม่มึงหยังได้นี่
ก็ว้ายมันเดี๋ยวเบิ่งมึง
เฮ้ย พวกเองเป็นลูกใครเราเต้า
เออ
ว่าจังสัน
ว่าเป็นลูกเต้าเราใคร
ตีลังกาเบ้าดีดีดอก
อืม
มาทำไม มาอะไร
อืม
เอา
มายังไง
ไอ้บุข่อยน้ำแมงมุมมาเสด็จอันนี้
เออ
น้ำแมงมุมมา
เออ
โอ้มุเจ้ากินแมงมุมติ
พอแล้วเนาะเฮือกินข้าวก็แมงมุมพุ่นแล้ว
กินไข่แมงมุม
โอ้มุเจ้าเป็นสัตว์ประเภทใดนี่กินได้วะนี่
กินได้คือกัน
โอ้รู้ไหมเราคือพญานก
เอาพญานกคือมีหัวเป็นงู ผู้วู้อยู่
เดี๋ยวก่อนสิตอบให้กูเฮ็ดนี่กัน
เฮ็ดหยัง
กูเสียนออกจากข้างกูกันเลียดกูบ่แลน
โอ้ เหมาเลียดเนี่ยเด้อ
เหมาไปใส่
เอาหังว่าเลียดแลนกูสิเหมาไปกรุงเทพ
อีปอบมึงเลียดก็เป็นรถทั่ว
ตี
เลือดล่มเลือดล่มเลือดล่มหาม
คนละอย่างตี
บ้านมึงสิพาขี่รถเลียด
อ่าที่หัวเป็นงูนี่เพราะว่าอาหารโปรดของเราคืองู
โอ
ไป้กินงูหัวมันเลยออกเป็นงู
โอ้ขันกินงูนี่หัวเป็นงู
อืม
อืม
ไส้ไส้ไส้
หัวอีหา
อีหยังอีแห้ง
เริ่มโผล่ขึ้นหัวมึงแล้ว
เอาอีนี่ก็ว่าแต่กูเนาะสัว
เป็นหยัง
กูบ่ทันได้กิน
เหตุจังใด
กูอมแล้วกูกะค่าย
โอ้ทำความสะอาดคอฟฟี่เมด
ถูกต้องแล้วล่างไขงัว
เฮ้ยเฮ้ย บ่ต้องมาอมมาค่ายหยังอยู่นี่
เอา
เอา
เฝ้ารีบหนีจากที่นี่ไป
ฮะ
รู้ไหมนี่คือสาโนดาต
โอ้
มื้อนี้เทพกินนี่มโลลาสิลงมาเล่นน้ำที่นี่
เป็นหยัง โอ้ยพอดีเกิดได้ไงมาบ่เคยพอจักเทียให้เบิ่งน้ำเนทอ
โอ้ ขอเบิ่งแน่
บ่ได้บ่ได้คันว่าเจ้าเป็นมนุษย์รีบหนีไปเดี๋ยวถือกินข้าวมนุษย์เพิ่นสิบ่ลงมา
โอ
โอ้คันถือกินข้าวเพิ่นสิบ่ลงมา
้ แอน
แมน
เอาเจ้าคือข้าวเถอะสัน
คอยว่ามันข้าวเด้นี่
กินหยัง
กินเกาหลี
หยังน้อยกินเกาหลี
กุยจนหึน
มีหอดกินเกาหลี ไปไปไปคุยผ้าไปบักจก
เป็นหยังมักจุก
ไปจอบ
โอ้ยสมีมึงก็เอาเนาะ
รีบไป